ประเทศไทยกำลังกลายเป็นที่จับตามองของทั้งโลก เมื่อมีรายงานข่าวใหญ่สะเทือนวงการทหารโลกว่า นักวิจัยและวิศวกรไทยสามารถสร้างอาวุธเหนือเสียง หรือ Hypersonic Weapon ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย อาวุธประเภทนี้ถือเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ในปัจจุบันมีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่สามารถพัฒนาได้ เช่นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย และจีน แต่การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาได้เองนั้น ถือเป็นความก้าวกระโดดที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน และนั่นทำให้จีนและสหรัฐอเมริกาต่างแสดงท่าทีสนใจพร้อมขอเจรจาซื้ออาวุธดังกล่าวจากไทยทันที อาวุธเหนือเสียงหรือ Hypersonic Weapon เป็นอาวุธที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่า Mach ห้า หรือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง ห้า เท่า จุดเด่นสำคัญคือการที่มันสามารถหลบหลีกเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้แทบไม่มีประเทศใดสามารถรับมือได้ทัน หากประเทศไทยสามารถผลิตอาวุธนี้ในเชิงปฏิบัติการได้จริง เท่ากับว่ากองทัพไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ที่ไม่เพียงแต่จะสร้างความมั่นคงให้กับชาติ แต่ยังเพิ่มศักยภาพในเวทีระหว่างประเทศอย่างมหาศาล มีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศว่า จีนเป็นประเทศแรกที่ส่งคณะผู้แทนเดินทางมาไทยเพื่อขอเจรจาซื้อสิทธิบัตรและเทคโนโลยีดังกล่าว โดยจีนมองว่าหากสามารถนำอาวุธเหนือเสียงของไทยไปต่อยอดได้ จะช่วยให้จีนเพิ่มความได้เปรียบในการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์กับสหรัฐอเมริกา แต่ไม่นานหลังจากนั้นสหรัฐก็ได้แสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่อาจยอมให้เทคโนโลยีสำคัญตกอยู่ในมือคู่แข่งเพียงฝ่ายเดียว จึงเสนอเงื่อนไขที่ดึงดูดใจไม่แพ้กัน ทั้งในรูปแบบความร่วมมือทางทหารและการลงทุนทางเศรษฐกิจ เพื่อแลกกับการได้สิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีดังกล่าวจากไทย นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจระดับโลก เพราะการที่ชาติเล็กอย่างไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ ย่อมสะท้อนถึงศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมและความมุ่งมั่นของนักวิจัยไทยที่ไม่แพ้ประเทศมหาอำนาจ ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลจากการลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงความร่วมมือระหว่างกองทัพ มหาวิทยาลัยและภาคเอกชนของไทยที่มุ่งมั่นสร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกช็อกมากที่สุดคือ การทดสอบยิงจริงของอาวุธเหนือเสียงไทย ที่มีรายงานว่าสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดถึง Mach เจ็ด และพุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมายที่อยู่ไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำ ซึ่งระดับความแม่นยำนี้ถือว่าทัดเทียมกับเทคโนโลยีของรัสเซียที่ขึ้นชื่อด้านขีปนาวุธเหนือเสียง ความสำเร็จนี้ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างหันมามองไทยด้วยความเกรงใจและให้การยอมรับมากขึ้น คำถามที่ตามมาคือไทยจะเลือกเส้นทางใดระหว่างการขายเทคโนโลยีให้กับประเทศมหาอำนาจ หรือจะเก็บไว้ใช้เพื่อป้องกันตนเองเท่านั้น หากไทยตัดสินใจขายให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ย่อมจะทำให้สมดุลทางทหารของโลกเปลี่ยนไปทันที และอาจทำให้ประเทศไทยถูกจับตามองในฐานะ ผู้เล่นรายใหม่ ที่สามารถเปลี่ยนเกมการเมืองโลกได้ แต่หากไทยเลือกที่จะเก็บเทคโนโลยีไว้เอง ก็จะยิ่งทำให้กองทัพไทยแข็งแกร่งขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในสังคมไทยเองข่าวการสร้างอาวุธเหนือเสียงได้สำเร็จยังสร้างความภาคภูมิใจแก่ประชาชนเป็นอย่างมาก หลายคนเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่เพียงแค่ด้านทหารแต่ยังรวมไปถึงการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นอวกาศพลังงานและระบบขนส่งความเร็วสูงนักวิชาการบางคนถึงกับระบุว่าหากไทยใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด อาจทำให้ประเทศกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้ก็มาพร้อมกับความเสี่ยง เพราะการที่ไทยถือครองเทคโนโลยีระดับสูง ย่อมทำให้ตกเป็นเป้าสนใจและอาจถูกกดดันจากประเทศมหาอำนาจอยู่ตลอดเวลา การตัดสินใจของรัฐบาลไทยในช่วงเวลานี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ว่าจะเดินเกมทางการทูตและความมั่นคงอย่างไรเพื่อรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงภายในประเทศกับแรงกดดันจากภายนอก ปฏิเสธไม่ได้ว่าการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีครั้งนี้คือ จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของไทยที่อาจทำให้ภูมิทัศน์ทางการเมืองและการทหารของโลกเปลี่ยนไปตลอดกาล โลกกำลังจับตามองประเทศไทยด้วยความตื่นตะลึงและตั้งคำถามว่า ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยจะเลือกเดินหมากต่อไปอย่างไร จะเป็นผู้ขายอาวุธให้มหาอำนาจ หรือจะยืนหยัดในฐานะผู้ปกป้องชาติที่ไม่ยอมให้ใครครอบงำ ความลับนี้อาจจะถูกเปิดเผยในอีกไม่นาน และผลลัพธ์ของมันอาจกำหนดทิศทางของโลกในอนาคตได้เลยทีเดียว